สวัสดีค่ะ วันนี้ซ่าก็อยู่ที่ตำบลวังไทรนะคะ วันนี้ซ่าจะพาไปชมที่ดินสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงเลยนะคะ
อ่าเป็นแปลงไหนครับคุณอาซ่า
ก็คือเป็นแปลงฝั่งด้านซ้ายมือของซ่านี้นะคะ
อ่าก็คือเป็นแปลงกลุ่มที่รั้วคาวบอยใช่ไหมครับ
รถคาวบอยได้แล้ว คือแปลงด้านซ้ายเนี่ยมีทั้งหมดสี่แปลงด้วยกันนะคะ
ครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักใช่ไหมคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเส้นสองสองสามห้านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูถนนเส้นหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ที่เป็นถนนวิ่งเข้ามาหาแปลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะอยู่ติดกับเส้นที่วิ่งไปสองสองสามห้านะครับ
ใช่ค่ะ
เส้นนี้ก็จะตัดไปหาเทศบาล
บางไทร
วังไทรนะครับ ก็วิ่งเข้ามาจากถนนเส้นหลักก็น่าจะมีประมาณสักสองร้อยสามร้อยเมตรนะคุณคุณอาซ่า
ประมาณสองร้อยเมตรได้ค่ะ
โอเค
ใช่
เดี๋ยวแผน
แล้วที่ดินเนี่ยก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะถ้าวิ่งลงมาจากถนนเส้นสองสองสามห้าเนี่ย ประมาณสักประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ที่ดินเขาจะอยู่ทางด้านขวามือ
อ่ะคุณอาซ่าเราเดินลงเข้าไปดูในแปลงครับ
ได้ค่ะตามมาเลยนะคะ ถนนที่เข้ามาในแปลงเนี่ยก็เป็นถนนลูกรังนะคะ ซึ่งอัดบดแน่นไว้เรียบร้อยแล้วก็คือสามารถรถเนี่ยวิ่งเข้าไปข้างในได้เลย
ครับ ตัวถนนเนี่ยที่เข้าไปในแปลงก็ตอนนี้ก็จะเป็นถนนประมาณสักหินคลุกนะครับ อ่ะคุณอาชาติเดินนำเลยครับ
น่าจะประมาณสัก
น่าจะประมาณสักหกเมตรนะครับหกเมตร
หกเมตรค่ะ รถสวนกันได้
ครับ
เพราะว่าเสาที่เราจะล้มนะคะก็มา รถวิ่งสวนกันได้ค่ะ เพราะว่าเป็น
อ่ะจากเสานี้ มาหาเสานี้นะครับเสานี้ล้มนะ
นี่เป็นถนนนะคะ
ครับ วิว วิวด้านหลังก็จะเป็นเขาสลับซับซ้อนนะครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่แปลงครับคุณอาซ่า
มีทั้งหมดนะสี่แปลงค่ะ
สี่แปลงก็คือแปลงละหนึ่งไร่
แปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะคะ
ครับก็คือทุกแปลงมีไซส์แบ่งมาหนึ่งไร่เท่ากันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มจากแปลงนี้เลยนะคะ
คุณอาซ่าครับถามนิดนึงครับ
ค่ะ
ฝั่งนู้นที่กำลังก่อสร้างอยู่เขากำลังสร้างอะไรครับ
ฝั่งนู้นที่กำลังสร้างอยู่ที่รถแมคโครอยู่อ่ะ ถ้าคิดว่าเป็นร้านกาแฟนะคะเพราะว่าเขาเรียกกาแฟค่ะ
น่าจะเป็นร้านกาแฟ คิดว่านะครับน่าจะเป็นร้านกาแฟซึ่งก็ เอ่อทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับมีการเรียงหินแล้วก็มีจุดชมวิวนะครับ
ใช่ค่ะข้างบนนี่จะบอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะมองเช็ควิวมาเลย
ครั้งก่อนเนี่ยเรามารีวิวรอบหนึ่งแล้วแต่เนื่องจากว่าวันนั้นอะหมอกลง
บอกลงหนาวมาก
ครับแล้วก็ ทำให้เรามาแล้ว ไม่เห็นวิว
ว่ามีทั้งหมดสี่แปลงก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้เอาแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้
ครับ
ก็คือซ่าบอกว่าเริ่มแต่แปลงนี้เลยนะคะนี่คือแปลงแรกนะคะที่ขายคือแปลงที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็แปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่ค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ในแปลงที่อาจจะเป็นแปลงที่สวยที่สุดนะครับคุณอาซ่า
ในแปลงแล้ว ใช่ค่ะแปลงนี้นะคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเนิน
แปลงนี้นะครับ
slope ขึ้นไปเลยนะคะ
อ่าตัวที่ดินเนี่ยเขาจะ slope ขึ้นไปนะครับแล้วก็วิวนะครับเดี๋ยวแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูวิวก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้อยู่ดูถ้าเราอยู่ตรงหน้าที่ดินเนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวนะคะ
ครับเดี๋ยวลองไปจุดสูงสุดของแปลงคุณอาซ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะคะอันนี้คือหนึ่งไร่นะคะ
อ่ะตัวนี้หนึ่งไร่พอดีเริ่มจากรั้วคาวบอยนี้นะครับ
หมุดนี้จะถึงหมุดนู้นเลยนะคะหนึ่งไร่ค่ะ
อ่า ถึงรั้วคาวบอยเส้นนู้นนะครับ
ค่ะ
อ่ะรั้วรอบขอบชิดก็คือถ้าเรายืนอยู่กลางแปลงเนี่ยเราจะได้วิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับจะได้เห็นสภาพแวดล้อมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนสุดของแปลงนี้แล้วนะคะ
ครับ
จะเห็นว่าเราจะมองเห็นวิว
วิวฝั่งนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเขาล้อมนะครับน่าจะประมาณสัก
วิวเขาสลับซับซ้อน
เอ่อน่าจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับวิว
ใช่ค่ะอันนี้คือยังไม่ได้ขึ้นบ้านสองชั้นนะคะอันนี้แค่เรายืนแค่บนที่ดินแล้วก็มองเห็นวิวแล้วนะคะด้วยระดับสายตา
เทียบ ครับ
ค่ะ
อยากให้สวยอาจจะต้องถมขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับตกแต่งเรียงหินขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
ก็จะทำให้วิวเนี่ยสวยยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่ะคุณดาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะทราบถึงฟังนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงมีทั้งหมดสี่แปลงแต่ขายเพียงแค่หนึ่งแปลงเท่านั้นนะคะเปิดขายในราคาไร่ละ หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะคะจากเดิมต้องบอกก่อนว่าจากเดิมเนี่ยเปิดขายอยู่ที่
ครับ
สองจุดสี่ ล้านตอนนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดหก ล้านนะคะ
ครับผมก็คือแปลงนี้มีทั้งหมดด้วยกันสี่แปลงเมื่อก่อนเนี้เปิดไว้ที่ สองจุดสี่ ล้าน
ค่ะ
แต่วันนี้ให้เลือกแปลงใดแปลงหนึ่งในสี่แปลงนี้ในราคา หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็ส่วนแปลงที่เหลือเนี่ยก็คือขายในราคา สองจุดสี่
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามานะครับ
ค่ะซาซ่าก็ต้องฝากกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ
ฝากคุณผู้ชมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมานำเสนอในโอกาสถัดไปนะครับงั้น อี พี นี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับคุณซาซ่า
ค่ะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ